สวัสดีครับ Mountain Camp ลูกพาเที่ยวนะครับ วันนี้มีอุปกรณ์แคมปิ้งมานำเสนอนะครับพี่ๆ เป็น Flextail นะครับ ฝักบัวอเนกประสงค์นะครับ ฝักบัวอัตโนมัตินะพี่พี่พกพาได้เลย มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูเนาะ เอาง่ายผมเอามาติด ติดกับรถมาคือเอาไว้ อาบน้ำเวลาไกลห้องน้ำนะครับ ล้างหน้าล้างตาล้างผักล้างจานอะไรพวกนี้แหละพี่ แต่หลักๆก็คือติดรถไว้เวลาเราพาลูกมามาด้วยนะครับอาบน้ำให้ลูกนี่ ด้านในจะมีแบบนี้เลย นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมดูเนาะ มีตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้อะ น้ำหนักแค่สิบเอ็ดออนซ์นะพี่ สามร้อยกรัมสามร้อยกรัม มีตัวปั๊ม สายยางเขาให้มานะครับสองเมตรนะครับสองเมตร ให้ดูก่อน แล้วก็หัวฝักบัวหนึ่งหัวนะครับ มีอะไรบ้าง Type C ชาร์จ Type C นะครับพี่พี่ ตัวนี้ผมจะบอกก่อนก็คือ ตัวชาร์จ Type C นะครับแกะออกมานะครับเวลาชาร์จก็ เสียบกับอะแดปเตอร์ ชาร์จได้เลยนะครับ ถ้าไฟไม่เต็มมันจะเป็นสีแดงนะครับถ้าไฟเต็มมันจะเป็นสีเขียวนะครับ กดสองครั้ง double click นะครับทำงานนะ เนี่ย กดอีกหนึ่งครั้งคือระดับสองนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งคือดับนะครับง่ายๆพี่ ใช้งานง่ายๆ เดี๋ยวให้ดูก่อนสายนี่ก่อนเดี๋ยว จะงงนะ สายมีสองหัวนะครับไอหัวขาวๆเนี่ยพี่ ไอหัวขาวๆเนี่ยครับ สำหรับต่อกับฝักบัวนะครับ เวลาต่อก็ต่อง่ายๆเลยครับกดเข้าไปเลยเนาะเวลาดึงออก ก็ขยับหน่อยเนี่ยขยับไอตัวหัวเนี่ยครับ ขยับแล้วก็ดึงออกมาแค่นี้เองครับ ไอตัวขาวๆต่อฝักบัวนะครับ อีกตัวหนึ่งต่อนี่เลยปั๊บ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะพี่ๆผมเอาซื้อติดรถไว้นะครับ เนี่ย Flextail Max Shower นะครับมันได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะครับพี่ๆเวลาเราออกแคมป์มาที่ไหนไกลๆแบบไกลห้องน้ำอะไรพวกเนี้ย เนี่ย หลักๆคือซื้อติดไว้นะครับเอาอาบน้ำให้ลูก แต่ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้อาบน้ำให้ลูกครับเอามาล้างผักเอามา ใช้งานง่ายๆนะครับ ตัวกรองนะครับมันจะมีตัวกรองเนี่ยพี่นะครับมีตัวกรองเศษขยะอะไรพวกนี้ครับ เราก็แกะออกมาดูได้เนาะ เนี่ย มีแผ่นกรองนะครับ แกะออกมาทำความสะอาดได้นะครับ ตัวนี้แบตจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แอมป์นะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ เรื่องความปลอดภัยนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ เขาบอกเลยว่ามี ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เลยไม่ต้องกลัวเรื่องไฟฟ้ารั่วไฟรั่วอะไรพวกนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูเลยนะง่ายๆเอารีวิวเล่นง่ายๆเลยนะครับ กด สองครั้ง double click นะครับทำงาน อ่ะเราก็จุ่มลง เอ้า <laughs> เนี่ย มันจะอยู่ระดับนี้นะครับ มันปรับหัวได้นะ เนี่ยปรับปิดปรับเปิดได้นะครับระดับน้ำนะครับ ถ้าเราคลิกเพิ่มอีกรอบเป็นระดับสองนะครับ แรงไหม แรงเลยนะครับโอ้โห เดี๋ยวให้ดู จะใช้ล้างผักก็ได้ใช้อะไรก็ได้นะพี่นะแรงอยู่นะ กดอีกรอบเป็นปิดนะครับ ง่ายๆไม่ต้องอะไรยาก มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ พกพาติดรถไปนะ ลาถอดก็แกะง่ายๆนะครับดึง ถ้าไม่ใช้แล้วนะ เก็บง่ายๆ ถอดหัว นี่ ง่ายๆ ใส่ไปเลย นี่ สายพับเลยนะครับ เอาน้ำออกก่อนนะ <laughs> จะใช้ล้างผักล้างรถอาบน้ำได้หมดนะครับ ติดไว้เลย ผมก็รีวิวไม่ค่อยเก่งหรอกครับแต่เอามาใช้งานจริงเนาะ เก็บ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  ง่ายๆ เก็บ รีวิวบ้านๆในแบบบ้านๆ <laughs> เนี่ยครับเก็บง่ายๆไหม เนี่ยได้ละ ตามร่องมัน ปั๊มน้ำเอาใส่เลยเนาะ ปั๊บ เก็บใส่กล่องนะครับสนใจถูกใจก็ติดต่อของทางแบรนด์ Flextail ได้เลยนะครับ ทางเพจได้เลยเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ ว่าฝักบัวอเนกประสงค์ใช้ติดรถไว้ เอาติดรถไว้นะครับ ใช้งานยังไงมันง่ายๆครับมันไม่มีอะไรยากเนาะแค่ ชาร์จไฟให้เต็มนะครับ กดใช้งานมีน้ำตรงไหนเอาจุ่มตรงนั้นนะครับแค่นี้ก็ใช้ได้ละ ส่วนแต่ละคนจะเอาไปใช้แบบไหนล้างผัก ล้างจานหรือว่าอาบน้ำได้หมดนะครับเพราะแรงดันเขา ถือว่าอาบน้ำได้เลยนะ เพราะมันก็บอกอยู่แล้วว่า Max Shower นะครับ มันก็คือฝักบัวอาบน้ำนี่แหละครับ แต่ผมก็เอามาใช้สารพัดประโยชน์เหมือนกันเนาะ อาบน้ำให้ลูกล้างผักล้างจานนะครับล้างรถด้วย <laughs> ฝากด้วยนะครับ Max Shower Flextail นะครับ คุ้ม ไปกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านกลับบ้าน อืม สนใจติดต่อได้เลยนะครับ